ต้มจืดนะคะ ต้มจืดฟักใส่ไก่ใส่หมูนะคะ ก็มากินด้วยกันค่ะ แต่พวกต้มจืดนะคะ พวกเออพวกแก่อย่างเงี้ย ฟักยิ่งแก่ยิ่งอร่อยนะ แต่นี่ฟ้าไปหาแล้วฟักแก่ไม่มีนะคะ ก็เลยได้ฟักแบบอ่อนมานะคะ บางคนถ้าเป็นเออเม็ดอ่อนๆเนี้ยไม่ไม่เอาออกก็ได้นะคะ แล้วเราก็จะหั่นฟักให้ชิ้นใหญ่หน่อยนะคะ
Spencer, that's President Vance.
ต้มจืดนะคะ ยิ่งอุ่นนานยิ่งอร่อยค่ะ
Also shared an image Cohen posted of Trump in an orange jumpsuit, a moment that the quote sketch artist depicted like this.
นี่ก็ได้แล้วนะคะ เราก็จะหั่นฟักนี่นะคะ เป็นชิ้นใหญ่ๆแบบนี้ไปเลยนะคะ นี่ค่ะ ก็เตรียมฟักเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วต้นหอมผักชีนะคะ หั่นซอยนะคะ ก็หั่นได้ชิ้นใหญ่หน่อยนะคะ ก็มีใช้กระเทียมบุบนะคะ แล้วก็รากผักชีบุบนะคะ แล้วก็ต้นหอมซอยค่ะ หอมแช่น้ำนะคะ เห็ดหอมค่ะ
These mental health professionals, people like Doctor Gardner,
ของฟ้าใส่น้ำประมาณหนึ่งลิตรนะคะ น้ำใส่กระเทียมเลยนะคะ กระเทียมบุบแล้วก็รากผักชีบุบค่ะ แล้วก็ตั้งไฟเลยค่ะ จะใส่ฟ้าจะใส่เกลือไปนิดนึงนะคะ บอกว่าเพิ่มรสชาตินะ ต้มจืดนี่ก็คือใส่เกลือมันจะอร่อยกว่านะคะ แล้วก็ปิดฝาเลยค่ะ อันนี้นะคะก็ต้มจืดน้ำเดือดแล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวฟ้าก็จะใส่ ใส่ไก่ลงไปเลยนะคะ อันนี้ใส่ทั้งไก่ใส่ทั้งหมูเลยนะคะ เพราะว่า เขาบอกว่าช่วงที่ใส่ไก่ใส่หมูอะไรเนี่ยเขาบอกว่าไม่ต้องให้ไฟแรงมากนะคะ เพราะว่ามันมีเลือดอยู่ข้างในไก่นะคะเขาบอกว่ารอให้ไก่มันบีบรัดก่อนนะคะ แล้วน้ำมันก็จะออกมาไม่ดำอะค่ะ ช่วงนี้นะคะที่ว่าพอเราเราตั้งน้ำไม่ต้องให้เดือดมากนะคะ ก็เอาเป็นไฟกลางนะคะ เสร็จแล้วมันเป็นฟองแล้วก็ช้อนฟองออกได้เลยค่ะ น้ำมันก็จะออกมาเป็นน้ำใสๆนะ เห็นไหมคะ น้ำก็จะใสใสน่ากินมากเลย แล้วเราก็ช้อนฟองแล้วน้ำก็ใสแล้วนะคะ เราก็ใส่ฟักลงไปได้เลยค่ะ ปรุงอีกรอบหนึ่ง แล้วฟ้าก็จะใส่เอ่อใส่เห็ดหอมไปเลยค่ะ
Spoke with distraught family member she has the latest on the search.
ช้อนฟองออกให้หมดเลยนะคะ แล้วน้ำมันจะออกมาใสเลยค่ะ เดี๋ยวแล้วเราก็ของฟ้านี่ใช้คนอประมาณเอ่อสองก้อนค่ะ
You know what? That is so right.
ใช้คนอไปเลยนะคะสองก้อน
That is so right. Is is fart fart uh fart spray is legal or illegal?
Is it you or you? Guys, is fart spray into
จะใช้ฝาฝาปิดก็ได้นะคะ เห็นไหมฟัก ฟักสีใสน้ำใสเลยเห็นไหมคะพรสีใสน่ากินมาก แค่เราช้อนฟองออกให้หมดนะคะ เห็นไหมคะ น้ำก็สีใสแล้วนะคะ แล้ว เห็นไหมคะ ตอนนี้ก็คือรอฟักนะคะ รอฟัก
Is happened one of the biggest groups of the rock era.
เห็นไหมคะ น้ำจะออกเป็นสี สีเหลืองทองเลยเห็นไหมคะ เนี่ยเนี่ยจะเป็นสีใสๆเลยเห็นไหมคะ
Back in the early eighties, he started cool. They dug deep to
ใส่คนอไปสองก้อนนะคะ แล้วช่วงที่เราใส่ใส่ไก่ใส่หมูนะคะ ก็คือว่าเราจะเพิ่งไปเร่งไฟนะคะ ตอนที่ใส่ไก่ใส่หมูเพราะว่าน้ำเออเขาเรียกอะไรเลือดของมันนะคะ มันจะได้แบบไม่ดันออกมานะคะ แล้วทำให้แบบว่าเออน้ำมันจะออกมาไม่ดำนะคะ
Dinner party.
แล้วพอเวลาที่ไก่สุกแล้วเราก็ค่อยมาเร่งไฟนะคะ
Created one of the funniest music videos.
ตุ๋นไปเรื่อยๆค่ะ ยิ่งตุ๋นนานนะคะ ความหวานของฟักจะออกมาอร่อยมากๆเลยค่ะ ยังเป็นสีขุ่นๆนี่คือยังไม่สุกนะคะ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ฟักออกเป็นสีใสๆนะคะ ก็ก็สุกนะคะ อันนี้ก็คือการดูวิธีง่ายๆ เห็นไหมคะ ตอนนี้ก็เป็นน้ำน้ำสีเหลืองทองเลยนะคะอ่ารสชาติปรุงบางคนนะคะ ถ้าอยากให้แบบว่าสีเหลืองทองมากกว่านี้นะคะ เราจะเติมเพียงแค่ใช้ซีอิ๊วขาวเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวฟ้าจะทำให้ดู
Will that last? I mean,
เราชอบสีเอ่อเหลืองทองมากน้อยก็คือเอ่อแล้วแต่ซีอิ๊วขาวที่เราใส่ลงไปนะคะ
or to, uh,
ดูนะ
I, I, I mean, is it, is it, is it gonna take a, a moral moment, or is it gonna take electoral defeat, or are we destined
เราไม่ต้องไปเติมน้ำปลานะ เราเติมเพียงแค่นี้
you know, sort of like
ซีอิ๊วขาวนิดหน่อยใส่เกลือแล้วก็คนอ เห็นไหมคะ พอเติมพอเราเติมซีอิ๊วขาวไปกลิ่นสีของอาหารก็จะเปลี่ยนไปเลยค่ะ เห็นไหมคะ เป็นสีสีเหลืองทองเลยเห็นไหมเนี่ย
Can't turn away from.
ชอบเหลืองมากเหลืองน้อยก็แล้วแต่นะคะ ก็คือเติมแค่เอ่อซีอิ๊วขาวลงไปนะคะ แค่นี้ แต่ถ้าอยากได้ความหอมเพิ่มถ้าบอกว่าไม่เค็มก็เติมเอ่อซอสฝาเขียวไปนิดหน่อยก็พอค่ะ แต่ของฟ้ารสชาติมันกำลังโอเคแล้ว แล้วฟ้าก็จะโรยพริกไทยไปหน่อยนะคะ
Terribly into anger and sometimes even a rage.
แล้วเราก็ใส่ต้นหอมผักชีไปเลยค่ะ
Purposes that you acquire an artifact.
ใส่ไก่นะคะ มากินต้มจืดด้วยกันนะคะอะไรไม่ออกนะคะ เมนูต้มจืดนะคะ ต้มจืดฟักใส่ไก่ใส่หมูนะคะ ก็มากินด้วยกันค่ะ อืมกลิ่นหอมหอมมาก